สวัสดีครับพ่อพ่อแม่ FC ครับ พบกันทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official อ่าประเพณีงานแข่งเรือของพี่น้องชาวอำเภอกำมะลาไสยครับคึกคักคึกคืนครับ มันนี่เป็น มื้อที่ ศุกร์เอ้ยพฤหัสศุกร์เสาร์มื้อที่สามครับ ของงาน เอาสวัสดีครับสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ก่อนลูกสวัสดีครับเอาไหว้ก่อนลูก สวัสดีครับ เอากำลังสิพาลูกชายออกไป หาปูยา ออกไปบันสวนให้ข้าวครับ แล้วก็ ช่วงบ่ายจะไปที่ งาน เปิดวงสาวหน่อยครับ แต่ก่อนที่ไปนี่ครับในงานแข่งเรือ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งสถานที่เกิดเหตุเมื่อคืนนะครับ ซึ่งหลายคนหลายท่านเห็นทั้ง แอปฝ่าของ แม่ทัพของดอกเหมยเนาะครับเมื่อคืนมาทำการแสดงงานแข่งเรือ คืนที่สองที่สนามแข่งเรือกำมะลาไสยอยู่หน้าที่ว่าการเกิดเหตุ โอ้วัยรุ่น กำมะลาไสยครับ ก็ได้ ไปก่อเรื่องวุ่นวายอาละวาด เหตุที่เบิ่งได้เบิ่งไลฟ์สดย้อนหลังของดอกเหมยก็เหตุก็เริ่มต้นจากช่วงดอกเหมยออกมาแสดงนะครับ ก็พวกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย ที่ไม่ใส่เสื้อเนี่ยไปขึ้น คนตอนแรกไปคนแรก
ผมไงวัยรุ่น
ไปคนแรกก็ถอด ก็ขึ้นไปเต้นถึง
ผมไงวัยรุ่น เป็นไฟยาวสไตล์ญี่ปุ่น
ลำโพงครับ ขึ้นไปเต้นถึง ลำโพงเนาะแล้วกับคนที่สองก็ตามไป ดอกไม้เพิ่นเลยบอกว่า มันเดี๋ยวลำโพงมันสิเสียหายนี่ที่ว่าการอำเภอกำมะลาไสย บอกให้ลงนะครับ
อ่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ให้ยุติเล่นก่อนเคลียร์ให้ลงมาก่อน เผอิญบัง กับทีมคอนวอยของ ทีมงานล่ะครับเพิ่นก็ มาบอกให้ลง พวกนี้ก็เครียดบัดนี้ เครียดกะ เลยเข้าไป หาเรื่อง ไป หาเรื่องไปเอาคืนของคอนวอย โอ้มื้อนี้ล้อมสังกะสีข้างหลังนี่ครับ เขาเข้ามาข้างหลังนี่ครับนี่
โอ้มันมีวิธีเข้าง่ายๆอยู่นะ
แบบไหนลูก
เครื่องตัดเหล็กมาตัดไง
เมื่อวานนี่ตอนผมเฮ็ดงาน ข้างหลังเปิดเลยครับ ข้างหลังตรงนี้นะครับ นี่หลังเวทีนี่เปิดรถศิลปินจอดแล้วก็ เข้าไปข้างนี่นั่นนะ ปรากฏว่าแก๊งนี่เขามา อ่าตอนนี้นะครับข่าวที่ทางสภ.มาใส่โพสต์ จับได้
พวกนี่ไงตรงนี้ไงเข้าได้
เอ่อเข้าตรงนี้แล้วลูก จับได้สามตามจับแล้วสามนะครับ เป็นวัยรุ่นในพื้นที่
อยากเข้าคุก
คือ
อยากเข้าคุก
พึ่ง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  อ่าออกจากเรือนจำภาษาบ้านเราก็ออกจากคุกนะครับ ต้องคดีเพิ่งออกมาได้สองอาทิตย์ครับ
เนี่ยเข้า
ขาใหญ่
ผมเข้าคุก
ซึ่งกำมะลาไสยบ่มีเหตุการณ์แบบนี้มาโดนนะครับ จัดงานแข่งเรือไม่ไม่ไม่มี ก็มี ถ้ามีก็ กระทบกระทั่งกันมั่ง นะครับ ว่าได้มีแบบ แบบนี้ มาแบบ นานแล้ว กลุ่มนี้ไปอยู่ใน นานๆครับเพิ่งออกมาได้สองอาทิตย์ เดี๋ยวผมจะไปเก็บบรรยากาศนี่ ให้เบิ่งจาก นิดนึง นะจอดรถนี่โล่งรถนี่เพราะการใช้นี่ครับนี่แหละหม่องโล่งรถ ส่วนราชการหม่องนี้สิกันไว้ให้อีพ่อเอารถตู้ มาจอดมืออื่น คุยแล้วขอแล้วขอแล้ว ตูนรอพ่ออยู่นี่แป๊บนึงนะลูก
ใช่ไหมพ่อจะล็อกไหมล่ะ
พ่อจะ ล็อกแล้วเปิดให้พ่อเป็นไหมล่ะ เดี๋ยวพ่อไปถ่ายคลิปไอ้นี่แป๊บนึง นี่คือที่ด้านหลังที่ว่าการอำเภอ เราจะพาไปเบิ่ง ทางด้านหน้าที่ว่าการ ตรงที่ ลานแสดงที่เกิดเหตุเมื่อวานนะครับ จับได้แล้วสามคน กลุ่มนั้นนี่เบิ่งในไลฟ์สดของ ดอกไม้ว่ามันมาเป็นยี่สิบเหรอแก๊งเมื่อคืน คนเยอะนะครับมันนี่ คนมาเที่ยวงานเยอะ สถานที่ก็ถือว่าแคบว่าก็แคบอยู่เลยครับ งานฟรีมันเป็นงานฟรีแต่สังกะสีก็ล้อมไว้เพื่อ ไปดูแลความปลอดภัยแต่ก็เกิดเหตุจนได้ที่ว่าการ อ่ะถามแม่ค้าก่อนเหตุการณ์เมื่อคืน โอ้ยมาเที่ยวกับมวนๆกันเด้อครับจะมา สร้าง เรื่องเล่าย่ำแล้วย่ำนั่นแล้วมัน เป็นเกิดปัญหาเนี่ย นี่ถามผู้ เป็นไงเหตุการณ์เมื่อคืนพี่แก้มรู้ข่าวไหม คือดังแท้กระแส
เอา
มันก็ไปตีเขาก่อนแล้วไปกวนเขาก่อนเนาะ
ซุ่มเล็กหน่อย
ซุ่มมันบักอัน ซุ่มที่มันมากวนเขานั่นแหละเขาก็
เออเออ
ปล่อยเอาซะ
เออนั่นล่ะความหมายแต่เห็นนั่นสภตำรวจเฮาโพสต์แล้วล่ะนำตามจับแล้วได้สามแล้ว
สามคนสี่คน
คือว่าเด็กน้อยหมู่นี้มันเพิ่งออกจากคุกเด้
แมน
เพิ่งออกมาสองอาทิตย์
แมน มันไปกวนเขา
เออ ขึ้นมัน เห็นไลฟ์สดของดอกไม้คือมันไปขึ้นไปเต้นทั้งตู้ลำโพงเขาพุ่น
มันบ่แมนมันมันตีแล้วมันไปเขายามันไปทำลายเขาของเขา
เออเออเออ
ดอกไม้มันเลยเพียงเดียวมันก็ จบมันก็เลยปิดวงเลย
เออ อ๋อเหลืออีกเพียงเดียวก็สิจบ
แมน
ก็ก็เลยปิดลง
ปิดวงเลย
อันนี้ครับ
ซอยสีซอยกันนะนะ
เออ
มันก็เสียนนั่นแล้วมันก็เจอหงายท้องกัน
เจอมัดเนี่ย
เจอมัดหงายท้อง
เอาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่กำลังตามนั่น ผมเฮ็ด คลิปไว้ถ่าทีมงานมืออื่นมืออื่นสาวน้อย
มาแล้ว ไปแรกนี่เป็นยังไงเนาะ
มนแค้น เจ้าหน้าที่ก็สิเพิ่มขึ้นอยู่ดอกติบ่มื้อแลงมนแค้นนั่นเป็นอันนั้นดอกเป็น
เมื่อคืนนี่เขามาให้อันเขามาไล่พี่บ้าน
เก็บเงิน พี่
มันกวาดถนนกวาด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 มันมี ยันมันนั่น
เผาอีกวะ
ทำร้อยแม่หัวหน้า
ย่านเผาอีกวะ
อย่ามันเผาอีกไหม
ไล่ใดไล่ผู้หญิงกันวะ
ผู้ชาย
เอ้า
เผาแล้วล่ะมันมาขนขยะทิ้งเบิดอยู่นี่ตาน้อมไปเก็บขึ้นใส่ถังไว้
เออ
แล้วมันก็เอาไปกวาดไปกวาดไปนี่กวาดใบไม้
ครับ
ยานมันเผาอะนะ
ครับครับ
สามทุ่มกว่าแล้วล่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยข้าวแดกงา ถั่วตัด
แต่งานถั่วตัดจ้า
แต่มางานแข่งเรือบ่ได้แต่งตัวงามขึ้นไปพระธาตุเนาะ
นะ
บ่ได้แต่งตัวงามๆขึ้นไปพระธาตุซะดอก
ตามสถานการณ์เขานะ
ว่า
สถานการณ์ฝนตกฝนสวยก็เลยไปซอยอัน หวานกับมาอยู่
บ่
ตามหาหัวหน้าอยู่
บัดนี้ร้านเขาเปิดฮอดจักโมงเนี่ย
เปิดทอดจักโมง กับเลี้ยวจะแล้วแต่จังหวะเอาตามไฟเป็นค่ะมันมือกับพอเขาบ่พยายามบ่ใส่ไฟ
อ๋อ เอาเอาคนหลายคนหลายได้มื้อนี้เนาะ
เมียนมือนี้ละนี่มือนี้ทน
แต่ว่า เมื่อคืนก็โอ้ยก็ใส่ไปหาเฮ็ดเสียชื่อเสียงเบิดประเทศ
ดีกัน
เอ้ยติดไปตีวง
อืม
ศิลปินเขาทั้งหลังเนาะไปกวน
เนาะ นี่เป็นขอแต่งงานหัวหน้า
บ่
ข้าวแดงงา
เดี๋ยวผมสิเข้าไปเบิ่งข้าง
เห็นบอต่อยอดหลายอย่างเนี่ยสังเกตบอลมีผ้าไทยด้วยนะคะ
บ่ เอ อ
มีผ้าไทยถ้าเกิดว่าอาจจะช่วงเทศกาลอันนี้เห็นว่านี่เป็น gift set เป็นสามอย่างตัวนี้เป็นของฝากเอาไปจังหวัดนี่อ่าทางอ่ารัชนีจังหวัดเป็นอ่ารับเอาไปเพิ่นไปเป็นของฝากน่าจะเป็นอยู่ยุคยุคการบินยังสักอย่างหนึ่งเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเป็นสินค้าเป็นของฝากของของฝรั่งของอย่าง
ครับ ครับ เอาฝากด้วยครับมามากับมาลาไซก็ต้องนี่ครับสัญลักษณ์ทุ่ง
แมนมันก็เป็นประมาณนี้ gift set แมน
อันนี้เป็นกิฟต์เซตของฝากเนี่ย
เนี่ยช่วงเทศกาลปีใหม่แมนเพราะว่าถ้ามันไม่
เป็นปิ่นปักผม อันจักบาทเนี่ย
อ่าร้อยห้าสิบเก้า
อ๋อหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเก้า
ร้อยห้าสิบเก้าเขาสามารถมอบได้เลยแม่หัวหน้าเพราะเป็นนี้เป็นอ่าสินค้าที่
เอา อยู่หน้าอยู่หน้าหอประชุมอำเภอกำมะลาไสยครับมาได้กลุ่ม
ค่ะ
นี่ครับ
ก็จะเป็นเป็น
ครับกลุ่มทำดี
เห็นไหม ตรงนี้เห็นไหมเด็กและเยาวชนเขากับมีการเฮ็ดให้เป็นเด็กน้อยเยาวชนรู้จักอาสาระสำคัญของธง
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าธงส่วนมากก็จะมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นรู้จักเด็กและเยาวชนเขาจะไม่ค่อยรู้จักเพราะฉะนั้นเรานำมาใส่เป็นคลิป
ครับ ได้ได้ได้ครับเอา
เด็กและเยาวชนก็จะทำความเข้าใจกับธงไม่มาก
ครับ ฝากประชาสัมพันธ์อันเฮาอยู่ขายฮอดมื้อแล้วงานเนาะวันอาทิตย์เนาะ
แมนค่ะแล้วตรงนี้เหมือนกันสำหรับวัยรุ่นเยาวชนเด็กที่อยู่ในอ่านี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเป็น
เอา ครับ
พวงกุญแจ
ครับ
ว่าเขาก็จะอัพคำว่าเป็นพุ่งขึ้นมาเป็นพวงกุญแจที่ใส่กระเป๋าเด็กวัยรุ่นขึ้นมาเด็กผู้ชาย
ครับ โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมเข้าไปข้างในก่อนครับขอบคุณครับ
เนาะ เชิญนะคะ
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพาเบิ่ง เบิ่งสถานที่ต่อครับ นี่ครับ นี่ลานคอนเสิร์ต อยู่หน้าที่ว่าการนี่ ที่ว่าการ ที่ว่าการอำเภอกำมะลาไสยครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ครับนี่ งานประเพณีแข่ง เรือยาวชิงถ้วยพระราชทานครับระหว่างที่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดครับเมื่อคืนผ่านไปนะครับ ที่เป็นกระแสข่าวที่มีเรื่องมีเล่าว นะครับหมอลำซิ่งดอกเหมยเพ็ญนภาเมื่อแรกนี่ มนแคนแก่นคูนนะครับเก็บบัตร งานสองมือแรกฟรีแรกนี่เก็บบัตรแล้วก็ มือที่สี่สาวหน่อยเฮา พ่อโจอุ๋งอิงสาวหน่อยฟรีครับ นี่ครับ สถานที่เมื่อคืน น่าจะ เข้าไปทางหลังเวทีเมื่อคืนนี่แหละครับ นี่เวทีคอนเสิร์ตเมื่อคืน เป็นโดมนะครับแต่ เวทีสาวน้อยเขาสิตั้ง คนละฝั่งครับบัดนี้ มื้ออื่นสาวน้อยสิมาตั้งลาน นะครับตู้ลำโพงแบบนั้นครับ ก็ขึ้นไปเต้นเทิงตู้นะ เทิงตู้เทิงเวทีเนี่ยบ่บ่ควรขึ้นนะครับมันเป็นพื้นที่ของศิลปินเนาะ เพิ่นตามจับอยู่นะครับเจ้าหน้าที่นี่ของสาวน้อยเขาสิขายไอ้เวทีอยู่อยู่ด้านนี้ครับรื้อสังกะสีออกฝ่ายหนึ่ง เขาที่แล้ว นะครับคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ในการ เตรียมงาน แข่งเรือยาวประเพณีของพี่น้องชาวกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เพียงแค่นี้กันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับเดี๋ยวช่วงบ่ายสิไปออกไป ทางบ้านแพงครับ มาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เนี่ย